คันบ่มีเรื่องนี่แม่นบ่ขายแม่นบ่
บ่ขาย
บ่บ่ขายเลยแม่นบ่อืม อ่าบ่ขายได้เนาะเพราะว่ามันเป็นดินที่ว่าเฮาซื้อเป็นของขวัญเจ้าของเนาะ
โดย
อืม เอ่ออันนี้คือมีปัญหาตั้งแต่ตอนเอ่อ อ่าขายดินแล้วนี่เนาะ
โดย
แต่ก็หาหาก็ทีมงานหาก็ฮู้บ่หาก็บ่
มีมีปัญหาก่อนนั้นขายดินแล้ว
ก่อนหันอีกบ่
แต่ว่ามีช่วงหนึ่งเนาะเอ้ยขายดินเขาบ่ตาเขาบ่แซนเว้าหยอกเอิ้นว่าเอ้ยเจเจ
เออ
ถ้าสมมติว่าเป็นคนฮู้จักคิดในใจหั่นนะเป็นคนฮู้จักเป็นคนใกล้ชิดโอ้ยอยากเล่าให้ฟังเด้ว่าชีวิตของขายดินนี่เป็นจัง
โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะพ่อพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าคือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตเอง อยู่ที่ อ่าเฮือนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาของทางเอ้ยเวียงอ่าเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง คือทางมื้อนี้นะทางบ่าวจิตเองก็ มานำกันกับทางทีมงานนี่แหละ อ่ามื้อนี้ทางบ่ตาเพิ่นก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะอ่ามาสู่กันกิน อ่าเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นอ่ามอบหมายงานมาให้ <laughs> เอ่อก็คือตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตเองนะ อ่าหากก็ขึ้นมา เพราะว่าคือทาง อ่าสองสามมื้อที่ผ่านมาเนาะพ่อพี่น้องฝนตกฝนดินอยู่เด้เนาะพ่อพี่น้องแต่คือ ตอนนี้ก็ยังมืดมนอยู่เนาะพ่อพี่น้องมืดฟ้ามืดฝนมาอยู่เด้ อ่านั่นแหละอ่าตอนนี้ก็พากัน อ่านั่งอยู่หาคนละหม่องคนละเจ ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปลาวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาเพราะว่าโดนๆเทื่อเพิ่นอ่าขึ้นมาเนาะ อ่าก็พอดีเลยเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้นะคือทางบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องมีโอกาสได้ขึ้นมาแล้วก็เห็นทางเอ้ยวันเพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่าหลายๆท่านก็คือสิฮู้ได้ละอ่าว่าเป็นจังใดเนาะพ่อพี่น้องสำหรับทางเพิ่นแต่ว่าทางบ่จิตเองก็ยังบ่ทันได้ อ่า เข้ามาหาเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหายังบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นซ้ำเนาะพ่อพี่น้องตอนเพิ่นให้กระปึกระปะหันนะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นจังใดอุกใจแท้บ่ อ่าเป็นจังใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าโต โดยโดย นี่แหละเจ้าตัวเพิ่นก็อยู่นี่เลยเนาะพ่อพี่น้อง อ่าๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นก่อนเนาะเอาเอ้ยเอ้ยสบายดีเด้อสบายดีสบายดี
สบายด
อ่าโต
ี
เฮ็ดเฮือนบ่
แปลงหลังคาหลังคา
เป็นหลังคา ผมก็นี่เล่นไผเล่นลาวพี่น้องเอ้ยผมกินนี่ก็ได้เนาะ
ลุก
อ่าตัวลมพัดมาได้จากไปได้เพิ่นนี่เนาะ
โดย
อืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าของเพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้อันน่ะเด็กตะปูเด้พี่น้องมีแต่เด็กแหน่ไปซื้อเพราะว่าคือเห็นใช่แหละเนาะอ่ามันเป็น แบบอ่าโล่งๆเนาะ มันบ่ค่อยมันปานใดพี่น้องเอ้ยอ่าลมมากะอ่าพัดนี่กะมันก็อยากอ่าตู้ลงเลยเลยผมกินนี่ก็ได้ อ่า อันนี้ขาด อันนี้รุดมันบ่ได้คือนะแพ้อย่างนี่เนาะย่านนี่พี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งดูแล้วเลยบ่เอ้ยแล้วเลยบ่ ยังบ่ ยังหลายบ่
ยังอยู่
ยัง
พาน้องเดือนไปเอาตะปู
บ่ ตะปูตกแช่ในอีกบัดนี้
บ่สิเจาะแล้วก็มัดทางคันสังกะสีเลยมันยังบ่หลุด
เจาะ
นี่แบบมัดต้นนั้นต้นนี้แล้วมันบ่แน่นนะ
โอ้ เจาะทางกลางบ่
โดย
โอ้สิมาทางกลางเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เออโต นั่นแหละมาแต่หึงนะบ่
หากะมาได้สองทิศปลาย
อืมสองทิศไปนี่คือแบบใด คือคือ
มา
คือ
มาขออยู่น้ำเพิ่นนะ
เออนี่คือมาอยู่พี่บ่ใช่นี่
กะบ่ได้นอนอยู่พี่เมื่อนอนอยู่ เฮือนของแม่นางเวียง้
โอ แต่ว่ากลางเวียนกลางเว้นน่ะมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่โอ้
มื้อนี้พากันมาหาหน่อไม้
หาหน่อไม้บ่เนี่ยอืมโดยโดยเอ้าน้องเดือนสบายดีเนาะ
โดย มา
เฮ็ดจังได๋น่ะตะปูจักดอก สองดอกเฮ็ดจังได๋นี่ฮะ เออตกมาแล้วพี่น้องญาติมิตรได้ฝนนี่ก็ได้เนาะพุ่น อ่าพุ่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ่าเบิ่งดูไล่อยู่บ่ล่ะเจาะบ่ สิเจาะได้บ่ โอ้เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย
มาแต่ปกติ
<laughs> ได้อยู่บ่ล่ะ คือต้องมีคนตีด้วยน้องน้องเดือนมีบ่คนตีนะ
มีอยู่
เออคือบอกคนตีมาเลยฮะ
คนตีปะ บ่รับเลยเนาะ
เออเฮ็ดไปนี่เลยบ่บัดนี้ เฮ็ดไปนี่เลยเด้อเนาะ
อืม
อืม นั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยผู้ใดแปลว่าคนตียังเพื่อนน้องๆเพิ่นบ่
โดย
เออต้องได้มัดได้เนาะต้องเจาะแม่นบ่
แม่น
เจาะอยู่นี่เลยพี่น้อง เจาะอันนี้เด้พี่เด้เขาต้องเจาะอันนี้เด้เจาะอันนี้มันมันร่องเด้ต้องเจาะตัวนี้
ต้องลงเทิงเนาะ
แม่นไหมต้องเจาะตัวทั้งๆมัน เออเอาคลิปลงแล้วบ่แซนเลยมีแต่ว่าเบิ่งเด้อโทรศัพท์โอ้ลืมเลยเด้อบ่แซนกินนี่ โทรศัพท์เจ้าเด้อ พุ่นน่ะต้องมีแล้วเฮ็ดจังได๋
เข้ามานะ
ไปเข้าในก่อนไปเออ นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยป้าโต ญาติมิตรแล้วญาติมิตรแล้ว ฮ่าโต คือว่าเดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย กะจักปีก็เลยเจ้านะ
สามสิบ
สามสิบบ่
โดย
โอ้นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือหลายๆท่านก็คือที่อ่าฮู้กันดีแล้วล่ะเนาะอ่าคือ อ่าตะกี้อยู่ไสตะกี้นะ
แต่กี้หันเอื้อยอาศัยอยู่นำแม่ป้า
บ่
โดย
โอ้อยู่นำแม่ป้า
โดย
อยู่ในหมู่บ้านบ่เดี๋ยวว่าคือ
อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
โอ้แต่ว่าอยู่พุ่นคือหน้าบ่พุ่นน่ะ
อันนั้นหันหน้าของพี่น้องพี่น้องของเขาเอื้อเวียง
คือเห็นหยัง หน้าของพี่น้องบ่ โอ้
แบบว่าลูกเอื้อยลูกน้องอะนะ
ลูกเอ้ยลูกน้อง
โดย
คือได้ยินข่าวว่าบ่ถูกต้องกันนี่คือบ่ถูกกับไผนั่น
เอื้อยนี่บ่
แม่น
ถามว่าบ่ถือกับไผเอื้อยก็บ่บ่แน่ใจว่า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 บ่ถือขึ้นเต็มโตว่าบ่ถือเอื้อยก็เว้าบ่ได้เนาะ
เออเออ
เพราะว่าชีวิตของเอื้อยที่ผ่านมาเอื้อยสิเล่าให้น้องฟังเด้อ
เออเออ
ชีวิตของเอื้อยที่ผ่านมาหัน เอื้อยอาศัยอยู่กับแม่ป้ามาตั้งแต่น้อย เพราะว่าเอื้อยหันบ่มีแม่
โอ้
เอื้อยบ่ฮู้ว่าแม่ของเอื้อยหันอยู่ไส เพราะว่าแม่อันใหญ่มาเท่าที่จำความได้ถาม แม่ป้าว่าพ่อแม่ไปไสแม่ป้าก็บ่บอกว่า มีแต่เพิ่นว่าว่าไปเวียกไปงานบ่ฮู้ว่าไปเวียกทางใด
อืมคือพ่อกับแม่นี่บ่ฮู้เลยบ่ว่าหน้าตาเป็นจั่งใดแม่นบ่โอ้
โดย บ่ฮู้เลยว่าหน้าตาพ่อแม่หันเป็นจั่งใด มีแต่ฮู้แต่ว่าพ่อ พ่อก็คนในบ้าน
โอ
แต่บ่ฮู้ว่าหน้าตาแม่เป็นจั่งใดหน้าตาพ่อเป็นจั่งใดเอื้อยใหญ่นำแม่ป้า
้ โอ้ โอ้อยู่นำแม่ป้าแม่ป้านี่คือเป็นอันน่ะเอื้อยของอ่าพ่อกับแม่บ่
เอื้อยของอันพ่อ
โอ้เอื้อยของพ่อเนาะอ๋อป้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่นำเพิ่นแต่น้อยแม่นบ่โอ้โดยโดยบัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้อ่าอันที่แบบว่าคือ
โดย
บ่ถูกนี่คือแบบใดบ่ถูกกับเพิ่นนั่นแหละ
และบัดนี้ ใหญ่มาแล้วบัดนี้เอื้อยก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็พอดีได้ช่วงหนึ่งเก็บเงินได้ก็พอดีมีคนสิขายดินตอนนี้
โอ
เอื้อยก็ซื้อเป็นของขวัญของตัวเอง
้
คือชีวิตเรามาแต่
อ๋อ
ก่อนหน้านี้โดย
แต่ต้นบ่อ๋อ
ก่อนหน้านี้แล้วบัดนี้ มีช่วงหนึ่งหันก็หลายปีแล้วมีช่วงหนึ่งละเอื้อยละบ่สบาย เอื้อยละโซโซแล้วบัดนี้หัน
อืม
เลยเป็นไข้เลือดออกเป็นไข้เลือดออกแม่ป้าก็ ยืมเงินเขาพาไปโรงหมอ
โอ
ยืมเงิน้เขาพาไปโรงหมอแล้วก็เอื้อยก็ ไข้แน่แบบว่า ไข้แลมีช่วงหนึ่งบัดนี้ก็ยังยัง ถามว่าสุขภาพตอนนั้นแข็งแรงแล้วบ่ก็บ่ค่อยได้แข็งแรงก็อยู่กับเพิ่นก่อนแล้วเอื้อยก็
โอ้
หลังจากแม่ป้ายืมเอื้อยให้ยืมอีกเพราะว่าตอนนั้นตัวเองยังไปหาเงินบ่ได้เด้
โอ้ ยืมเงิน
โดย ยืมแล้วบัดนี้ตอนตัวเองยืมหันเอื้อยยืมหกพัน
เจ้ายืมบ่เจ้ายืมเงิน <coughs> ยืมเงินไปปัวไผ
คือเอื้อยยืมเอง บ่ตอนเอื้อยยืมเองหันบ่ได้ปัวแล้ว เพราะว่าซื้อของอยู่ของกินเพราะเอื้อยเอื้อยออกจากโรงหมอใหม่เด้
โอ
ต้อนแม่ป้ายืมหันยืมนำกะเจ้า ยืมนำกะเจ้าหันว่าว่าว่าแม่ป้ายืมหันยืม อยู่ สามหมื่นสี่หมื่นนี่แหละเพิ่นเว้าหันนะเพิ่นก็บ่ได้เว้าเป็นสัจจะดอกว่า
โอ้
พอได้หมื่นแท้เอื้อยถามก็มีแต่เพิ่นตอบว่าสามสี่หมื่นหันนะ
อันยืมเงินนี่คือ
พาเอื้อยไปโรงหมอ
อ๋อเอ้ยคือไอ้นี้
โดยเอื้อยเองนี้
โอ้ ยืมเงินไปปัวเจ้าเองเอ
ปัวของตัวเองโดย ปัวของตัวเองโดย
อเว้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ปัวตัวเองแหละบัดนี้ เอื้อยก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาใส่นี่
โอ
มาหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาใส่นี่เพราะว่าตอนนั้น
้
ตอนหลังจากเซาโซป้าก็บอกแล้วว่าขายซาดินใส่นี่เอื้อยแล้ว
อันนี้บ่
โดย เอื้อยแล้วบ่อยากขาย
โอ้แต่ว่าคือดินนี่คือเป็นดินที่ว่าเอ้ยหาเงินหาคำโอ
โดย ซื้อเป็นของขวัญของตัวเอง
้ โอ้จักปีเสียเสียจากที่ว่าหาเงินหาคำได้นี่
อันเพื่ออันได้ดินเนี่ยบ่ก็หลายปีเติบแล้วน้องเพราะว่าเงินเดือนเอื้อยก็บ่สูงเนาะ
อ่า อ่าดิน โอ้ โอ้
และบัดนี้หลังจากเซาเป็นไข้แล้วเอื้อยก็ไปหาเฮ็ดเวียก
โอ้ โอ้โดยโดยเอาได้ไกลก่อนเนาะเอาได้ก่อนก่อนเนาะ
<coughs> ไปหาเฮ็ดเวียกไปหาเฮ็ดเวียกแล้วก็ฝากมาให้ป้าแม่ป้าหัน
โอ้
ก็เอื้อยแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็ให้แม่ป้าเพราะว่าแม่นอยู่ว่าบ่แม่นแม่ของตัวเองแต่เพิ่นก็เลี้ยงดูเอื้อยอยู่มาจนใหญ่จนว่า
โอ้
ได้ชีวิตไปหาเงินหาคำได้
โอ
ก็ใหญ่นำแม่ป้าเนาะส่วนหนึ่งก็ให้แม่ป้า
้ โดยโดยโดย
อีกส่วนหนึ่งก็ ให้แม่ป้าหันใส่หนี้ใส่สินเพิ่นก็ตอบทุกมื้อว่า
โดยโดย
โดยโดยสิใส่ดอก
โดยเนาะ
และบัดนี้เอื้อยก็กลับไปหาเงิน
อืม
กลับไปหาเงินส่วนหนึ่งก็ ฝากอันฝากให้แม่ป้าส่วนหนึ่งก็ฝากใส่หนี้
อืม
เอื้อยพอดีอยู่เฮ็ดเวียกใส่หนี้สองปี สองปีปลาย ถามเพิ่นก็ว่า ถามมื้อใดก็ว่าสิเบิดแล้วสิเบิดแล้ว
นี่นะ
โดย
โอ้
ถามตอนใดก็ว่าสิเบิดแล้วเบิดแล้วเนาะบัดนี้ เอื้อยก็อยู่ดนแล้วเอื้อยก็เมื่อยเมื่อยแล้วก็มาพักผ่อน
ถึงบ่ได้ตินี่สิเบิดนี่ติ
โดย
เออ
อันมาพักผ่อนมาฮอดบ้านบัดนี้มาฮอดบ้าน มาถามเอาแท้ๆนี่ยังบ่ได้ใส่จักกีบ
อ๋อเจ้าของหนี้นะคือหาเงินใช้หนี้นี่ประมาณจักปีเหรอคือจังได๋
โดย สองปี
โอ้
เอื้อยไปหาเวียก
หาเงินใช้หนี้สองปีแต่ว่าอ่าพอมาอยู่บ้านเนี่ยหนี้บ่เคยใช้จักเทื่อ
โดย
เงินได้ไปใช้ปัน
ถามแม่ป้าว่าใส่จ่าย
โอ้กะว่ารวมๆนี่สิอยู่ในประมาณเท่าใด
ก็รวมๆนี่ก็
เจ้าเจ้าของอันน่ะฝากมาหั่นนะ
เจ้าของผักมาหันบ่ก็คิดว่าพอดีจุบได้นี่ค่ะ
กะว่าพออยู่ติ
โดย
เออ
ก็ว่าพอพอดีจุบเพราะว่าตัวเองจังมาหั้นนะ
เท่าใดหนี้นะ
นี่หันบ่ถามเพิ่นว่าตอนนั้นเนาะ อันเอื้อยหลังจากเอื้อยฟื้นโตได้เอื้อยก็ถามว่าแม่ป้า ไปเอาอันยืมเงินเพิ่นพาหลานไปโรงหมอเท่าใด
โอ
เพิ่นก็ตอ้บเอื้อยว่าสามสี่หมื่น
โอ้
แต่ในตอนนั้นสามสี่หมื่นเงินบ่ได้เป็นคือทุกมื้อนี้เนาะ
โอ
แล
้
เอื้อยก็คิดว่าแล้วบ่ได้มีมื้อนั้นเนาะเอื้อยสิมาเอื้อยก็บ่สบายบัดนี้ค่ะ บ่สบายแล้วเอื้อยละมา มาแล้วก็มาอยู่สองสามมื้อเอื้อยก็ถามว่า
อืม
อัน แม่ป้าจะใส่เบิดแล้วตัวนี้เฮาหัน ตอบเอื้อยว่า ยังบ่ทันใส่จักกีบ
โอ
ใน้มื้อนั้นเอื้อยแบบ บ่ฮู้เลยว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิไปต่อจั่งใด แบบจนสุดหั้นนะ
โอ้ไปหาเงินมาสองปีเลยอ่าสุดท้ายเงินนี่บ่เคยใช้ติ
โดย โดย
คือแตะกี้น่ะคืออ่า อ่าเจ้ามาอยู่บ้านจักปีแล้วนี่
มาอยู่บ้านยังบ่ทันได้ฮอดปีสองอันมาขายดินเอื้อยมาใหม่ๆ
โอ้อันนั้นคือมาใหม่ๆบ่นั่นน่ะเอ
โดย
อหากะมานี่เนาะมาแต่ไทยแม่นบ่
โดย บ่เอื้อยบ่เคยไปไทยเอื้อยอยู่สวรรค์นี่แหละ
มาแต่ไสซั่น โอ้หาเงินอยู่สวรรค์
โดย
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าว่าแล้วก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะหาเงินใช้หนี้แต่เป็นจังไดบัดนี้
โดยและ หืม
เป็นจังไดต่อบัดนี้
และบัดนี้ มาถามเจ้าของหนี้ในรวมเบิดบัดนี้ ยอดหนี้ทั้งต้นทั้งดอก ตกอยู่หกหมื่น หกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดเป็นหนี้นะ
โดย
ยืมเท่าไหร่ยืมนะ
ยืมบ่ได้ฮอดพุ้น
บ่เอาคือหลายแท้ซั่น
เอาสองปีทั้งต้นทั้งดอก
โอ้ สองปีทั้งต้นทั้งดอกเลยติ
โดย
อืม
หกหมื่นแปดเอ่อหกหมื่นแปดว่าถาม แหละคิดได้บ่แม่นว่าเอื้อยสิตัดสินใจว่าขายเพราะว่าเป็นหยังเอื้อยจึงบ่อยากตัดสินใจว่าขาย ชีวิตของตัวเองหันพ่อแม่ก็บ่มีแล้วเนาะ
อืม
มูลมังสังหายาแบบว่าของที่แม่น่ะก็บ่มี
โอ
ก็เลย้ว่าเก็บเงินสืบให้เป็นของขวัญตัวเองตัวเองก็บ่อยากขาย
โอ้
ถ้าสมมุติว่าเอื้อยกลับไปหาเงินสิมาใช้หนี้ หกหมื่นปลายหัน บ่ฮู้ว่าอีกจักมื้อใด จังแล้ว
โอ้ ก็เลยตัดสินใจขาย
ก็เลยว่าตัดสินใจขาย
อืม
ตัดสินใจขายเอื้อยก็บอกแม่ป้าว่าเฮาขายเด้อแม่ป้าดินขายใช้หนี้ก็แล้วแต่เจ้าว่ะ
โอ
แม่ป้าก็ตอบว่าแล้วแต่เจ้าแล้วเอื้อยก็ขาย
้
ขายแล้วก็พอดีใช้หนี้ ใช้หนี้เบิดแล้วก็อยู่นำเพิ่นสองมื้อสามมื้อสองทิศสามทิศก็ยังบ่สองทิศยังบ่เห็นเว้าหยังทิศที่สามเว้าว่าดินดอนตอนหญ้าเจ้าก็ขายเบิดแล้วเนาะว่ะ
อ๋อ
อยู่นี่ก็มีแต่โตเจ้าหันแหละเนาะเพิ่นละว่าจังซี่โดย
เว้าในนี้เลยแม่นบ่
ถามว่าเพิ่นบ่ให้อยู่แบบว่าเว้าตรงๆว่าเออบ่ให้อยู่บ่เพิ่นก็บ่ได้เว้าตรงๆได้เว้ากับเอื้อยนะ
โอ้
เพิ่นก็มีแต่ว่าว่าบ่ได้มีหยังแล้ว
แม่ป้าแน่เนาะเว้านี่
แม่ป้าหันบ่ได้เว้าหลานลูกเพิ่นเด้
ลูกเพิ่นนี่ลูกป้าเว้านะ
เพราะว่า แม่นเพราะว่าแม่ป้าก็อยู่ในเฮือนลูกเฮือนหลานได้เราก็บ่ได้มีเฮือนเป็นของตัวเอง
โอ้ โดยโดยโดย
และบัดนี้ เว้าเทื่อหนึ่งเอื้อยก็ยังตอนนั้นเอื้อยก็ยังบ่ใส่ใจได้คิดว่าคือสิเพิ่นเมื่อยบางสิ่งบางอย่างเพิ่นจึงเว้าแบบนั้นออกมา
โอ
เอื้อยก็บ่ได้ใส่ใจ
้
ก็เว้าอีก บัดนี้
อืม
เอื้อยละก็เลยตัดสินใจมาปรึกษานำเอื้อยเวียง เอื้อยเอ้ยมองเฮาอยู่หันเพิ่นเว้าจังซั่นจังซี่จักเฮาสิเฮ็ดจังไดจักเฮาสิไปอาศัยอยู่ไส
อืม
เฮาก็บ่มีเอื้อยมีน้องเฮาเป็นโตคนเดียว
อืมแต่แต่คือนอนอยู่ปัจจุบันนี่คือนอนอยู่เรือนไผซั่น
นอนอยู่เฮือนของแม่เอื้อยเวียง
เออแต่กี้นอนเรือนนั่นน่ะแม่ป้า
ทุกมื้อนี้ โดย
อ๋อ
และบัดนี้เอื้อยเวียงก็ว่าเออคันว่าบ่มีหมองอยู่หมองเซากับน้องเดือนหั้นนะสองแม่ลูกเพิ่นก็ว่าว่ามาอยู่นำพวกเฮาบ่ ถามว่ามาอยู่นำพวกเอื้อยเฮารังเกียจบ่ชีวิตที่ว่าอยู่แบบซี้เฮาบ่ได้รังเกียจหยังจักอย่างเฮาก็ว่าซี้เอื้อยหั้นนะ
อืม เออ
แต่บ่อนอยู่บ่อนเซาซุมเจ้าก็ได้แต่ส่ำนี้แคบ มีแต่ซุมเจ้าซื่อๆก็ยังสิบ่มีบ่อนอยู่แล้วสินับภาษาหยังเอื้อยอีกมาอยู่นำ
อืมๆๆโอ
แล้วบัดนี้เอาสิเฮ็ดจั่งใดหรือว่าเจ้ามาอยู่นำแม่ตู้บ่เอื้อยเวียงแล้วเว้าจั่งซี้
้ โอ้คือคือคือแบบคืออ่าพ่อเพิ่นเว้าว่าอ่าคือทางเอื้อยนี่บ่มีอ่าดินดอนตอนหญ้าหรือว่า
โดย
มีอันน่ะแต่ตัวของเอื้อยแล้ว
โดย
แล้วก็บ่เว้าต่อเลยบ่แบบว่าคือคิดอยากออกมาเลยบ่หรือว่าจั่งใด บัดออกมานี่เพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่
ก็บอกเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใดเดะเพิ่นก็ว่า
บ่ว่าหยังติ
อืมมีแต่เพิ่นว่าเออจั่งซี้ก็คือสิอยากให้เอื้อยไปเนาะเพิ่นจะตอบ้ว่าการปกติคันว่าเออเว้าในตอนนั้นแบบว่าเว้าก็บ่แม่นว่าเว้าเทื่อเดียวได้เว้าหลายๆเทื่อได้เอื้อยจังมาลมกับเอื้อยเวียงน่ะคันเว้าเทื่อเดียวสองเทื่อนี่เอื้อยก็สิบ่ใส่ใจเนาะเป็นหยังจังเอื้อยบ่ใส่ใจเพราะว่าเอื้อยก็
โอ
คันสิเพิ่นเว้าน้อยหนึ่ง ไปโลดเว้าน้อยหนึ่งไปโลดสิบ่มือเว้าน้อยหนึ่งก็บ่ได้นี่ก็มันก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะเฮาคนอยู่นำคนหั้นนะ
อืม อืม
แต่ก็เว้าหลายๆเทื่อแบบว่าเว้าคือสิบ่อยากให้อยู่แท้ๆหั้นนะ
โอ้แล้วบ่บ่เว้าบ่ซะแบบคืออ่าเงินที่ว่าเราหาสองปีมาเด้ซะหั้นเด้ซะ
เอื้อยก็ถาม เพิ่นก็เว้าว่าก็ใช้จ่ายซื้อเกลือเป็นนัวป้านี่แหละอิหยังหั้นนะเว้าไปแบบ
อ้าว
เพิ่นก็เว้าว่าใช้ในครอบครัวเพิ่นอิหยังหั้นนะ
โอ้เอ้าเราผากมาใช้หนี้เด้ซะเนาะบัดนี้บัดคือให้เราจ่ายคนเดียวแม่นบ่
ก็คือสิเป็นแบบนั้นเพิ่นจึงตอบเอื้อยจั่งซั้น
เออหักหนี้นี่นี่เด้ซะ จ่ายเรียบร้อยนี่นะ
นี่แนวนี้หั้นบ่ ก็ถามว่าเบิดแล้วบ่ก็ยังบ่เบิดยังอยู่แปดพัน
แปดพันบ่อืมบ่แล้วก็คือเงินที่ว่าขายเลินนี่คือเท่าไหร่ก็รวมๆเลยนี่
โดย รวมๆนี่บ่
แม่น
ขายให้น้องเดือนก็สี่หมื่น
โอ้
ขายให้น้องนงก็สามหมื่น้
โอ อ่าสี่ห้าหกเจ็ดบ่
เห็นบ่มีช่วงหนึ่งเนาะที่แรกหันเอื้อยอยากเอื้อยอยากได้รวมเบิดหันแปดหมื่นเนาะ
โอ้โดยโดย
รวมเบิดอยากได้แปดหมื่นแล้วบัดนี้หันทางเอื้อยเวียงพี่ ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ก็ได้สี่หมื่นก็ได้ตามใจที่ต้องการ
อ๋อ
มาทางน้องนงเพิ่นเว้าว่า ต่อสามหมื่นได้บ่สามหมื่นเอื้อยก็ขายเพราะว่าเอื้อยจำเป็น
โอ้
ถ้าเอื้อยบ่จำเป็นเอื้อยบ่ขายแท้ๆได้ก็คิดว่าถ้าสมมุติว่ามีมื้อใดมื้อหนึ่งคือทุกมื้อนี่แหละมีมื้อใดมื้อหนึ่งแม่ป้าลูกหลานเพิ่นบ่ให้อยู่
อืม
เอื้อยก็จังสิได้ปลูกตูกปลูกอยู่อยู่คนเดียวในดินแดนของตัวเอง
อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีเลยเดี๋ยวนี้
ในชีวิตเอื้อยบ่เหลือหยัง
เออ
ทุกมื้อนี้แม้แต่มองบ่อนอยู่บ่อนนอนก็ บ่มี
บ่มีบ่
มีแต่ขออยู่นำเพิ่นในปัจจุบันทุกมื้อนี้
อืม โอ้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ก็คือเงินที่ว่าเราขายเดินนี่ซะบ่เหลือจักดีเลยบ่หรือว่าจั่งใด
บ่
บ่บ่เหลือเลยแม่นบ่
ก็ยังเป็นหนี้ซับยังเป็นหนี้ตืมอีกอยู่เลย แปด
เออ
เอ่อแปดพันค่ะ
เออแปดพันนี่คือเป็นหนี้อันน่ะอ่าที่ว่าเรายืมนั่นหรือว่าจั่งใด
แม่นยืมตอนนั้นตัวเองบ่สบายได้มาแล้วบัดนี้บ่สบายแล้วเงินที่ตัวเองเฮ็ดเวียกก็เพราะว่าตัวเองฝากทุกเดือนเด้เอื้อยหันฝากทุกเดือนทุกเดือนแล้วบัดนี้หัน
เออ
เอื้อยก็เลยบ่บ่มีเงินเก็บเนาะ
โอ
บ่มีเงิน้เก็บแหละ มาบัดนี้เอื้อยมาเอื้อยบ่บ่สบาย
โอ้โดยโดย
บ่สบายก็เลยว่าได้ยืมอีก
อืม
เอื้อยก็ ถามทุกมื้อนี่เอื้อยจนบ่ฮู้ได้
อืม
ว่าเอื้อยสิใช้ชีวิตอยู่จั่งใด สิเริ่มต้นจากจุดใด
บ่ได้ก็คือบ่อนที่ว่าเฮ็ดงานอยู่สวรรค์คือเฮ็ดงานหยังเสย
ก็เอาลูกให้เพิ่นอนามัยเฮือนซาน
โอ้เดือนเท่าไหร่
เงินเดือนล้านปลาย
เดือนล้านปลายบ่อ่าอยู่มาจนได้สองปีเนาะ
โดย โดย
อ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าว่าแล้วก็คือ อ่าทรัพย์สินที่ว่าหาเงินหาคำ อ่าคักอยู่ได้พี่น้องเอ้ยหาเดินเพิ่นนี่เนาะอ่าตามถนนหนทางแคมทางครับ อ่าแต่ว่าจำเป็นอ่าที่แรกก็ คันบ่มีเรื่องนี้แม่นบ่ขายแม่นบ่
บ่ขาย
บ่บ่ขายเลยแม่นบ่อืม อ่าบ่ขายได้เนาะเพราะว่ามันเป็นดินที่ว่าเราซื้อเป็นของขวัญเจ้าของเนาะ
โดย
อืม เอ่ออันนี้คือมีปัญหาตั้งแต่ตอนเอ่อ อ่าขายดินแล้วนี่เนาะ
โดย
แต่ก็หาหาก็ทีมงานหาก็ฮู้บ่หาก็บอก
มีมีปัญหาก่อนนั้นขายดินแล้วแต่ว่ามีช่วงหนึ่งเนาะเอื้อยขายดินเขาบ่ตาเขาบ่แซนเว้าหยอกเอิ้นว่าเอื้อยเจเจ
ก่อนหันอีกบ่ เออ
ถ้าสมมุติว่าเป็นคนฮู้จักคิดในใจหั้นนะเป็นคนฮู้จักเป็นคนใกล้ชิดโอ้ยอยากเล่าให้ฟังเด้ว่าชีวิตของขายดินนี่เป็นจั่งใด
โอ
กับที่ตัวเองบ่ได้ใช้จักกีบ
้ โอ้บ่ได้ใช้จะกีบเลย โอ้คิดว่ามีเงินอยู่เด้เนาะพ่อพี่น้องโอ้ว่าเนาะเพิ่นนี่ว่า <laughs> ว่าสงสัยเพิ่นขายดินนี่เพิ่นมีที่อยู่เด้นี่เพิ่นจังขายหั้นนะคิดอยู่ตอนนั้น เออ โดยโดยบ่ได้ก็คือขายไปแล้วก็ไปอาศัยอยู่นำเพิ่น
โดย
อ่าแต่ว่าพอเฮามันบ่มีหยังแล้วเราก็แสดงแบบเพิ่นเห็นเฮาบ่มีค่าแบบนี้ก็ได้เนาะ เออ
ชีวิตทุกมื้อนี้ก็เลยคิดว่าโอ้ยสิไปเฮ็ดเวียกบ่ ในใจเอื้อยก็ถามว่าเอื้อยอยากอยู่บ่เอื้อยก็บ่อยากอยู่ได้เอื้อยก็อยากไปเฮ็ดเวียกเอาขอไปตายดับหน้าบัดคิดสมมุติว่ามีมื้อใดมื้อหนึ่งที่ตัวเองท้อตัวเองอยากมาตัวเองสิมาอาศัยอยู่นำไผ เพราะว่าในตอนนี้มาอาศัยอยู่นำแม่ของเอื้อยเวียงแล้วเพิ่นก็บ่สบาย
อืม โอ้
เพิ่นก็บ่สบายแล้วคันเอื้อยสิตัดสินใจว่าสิไปเฮ็ดเวียก
โอ้โอ้
ได้ยินเอื้อยเวียงเว้าก็ว่าสิเอาแม่หันไปโรงหมอ
เอ้ยเวียงนะ
โดยว่าสิเอาแม่หันไปโรงหมอเอื้อยก็เลยว่าอยู่ก่อนเบิ่งก่อนว่าเอื้อยเวียงสิเอา
เออ
แม่หันไปโรงหมอแล้วอาการของเพิ่นหันเป็นจั่งใด คันว่าอาการเพิ่นไข้แน่เอื้อยก็สิตัดสินใจไปหาเงินหาคำ
อื มโดยโดยคือทางเอื้อยนี่คือยังบ่ได้มีครอบครัวบ่หรือว่าจังได
ยังบ่มีเทื่อ
เคยมีแล้วบ่ครอบครัวหรือว่าจังได
ยังบ่เคยมีจักเทื่อ
บ่เคยเลยแม่นบ่อ๋อบ่แล้วก็คือตอนนี้ก็อ่าเป็นผู้หญิงที่ว่าอ่า
โดย
ตัวคนเดียว
โดย
อืมพ่อกับแม่ก็บ่เคยรู้บ่เคยเห็นหน้าเนาะว่าได้ก็ได้
โดย
อ่าบ่แล้วก็บ่ได้อยู่บ้านพ่อกับแม่เนาะ อ่า
แม่นแล้ว
อืม เคยได้ยินบ่ว่าเพิ่นไปทางใดทางใด
บ่ฮู้มีแต่ถามแม่ป้าเพิ่นก็บ่บอกมีแต่เพิ่นว่า ฮอดมื้อเพิ่นมาเพิ่นหักสิมามีแต่ตอบจั่งซี้เอื้อยก็บ่เลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นหักไปทางใด
เออ แม่ป้าเพิ่นนี่เนาะ
ถามสื่อถามข่าวเพิ่นก็บ่บอกมาสิถามเพื่อหยังตอน
อืม
ตอนเอื้อยยังอยู่หั้นเพิ่นก็ตอบเอื้อยแต่จั่งซั้น
เบิ่งสิถามเนาะตอนเป็นหนี้น่ะคือเป็นหนี้อยู่ในประมาณจักปีตอนที่ว่าอันน่ะยืมเงินปิ่นปัวเจ้าของแล้วอ่ารู้สึกว่าเจ้าของเป็นหนี้แล้วไปหาน่ะตอนนั้นประมาณจักปี
ตอนนั้นยังอันฮู้ว่าเจ้าของเป็นหนี้แล้วจังไปหาเงินหาบ่
แม่นๆๆ
ยังบ่ฮอดปีได้ตอนฮู้ว่า
บ่บ่แบบอายุอายุของเอื้อย
อายุหาบ่โอ
แม่น้
ตอนนั้นก็ยี่สิบปลาย
ประมาณยี่สิบปลายบ่โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าบ่แล้วก็หาเงินหาคำมาเนาะอ่า
จนฮอดอายุสามสิบบัดสุดท้าย ชีวิต บ่เหลือหยังแล้วก็พังทุกอย่าง
โอ้โดยโดยเอาเอาเอาซะเนาะ อ่าจั่งใดก็ อ่าอดเอาหั้นแหละสู้เอาแต่ว่าคือในเรื่องดินนี่คืออันน่ะ อ่าจ่ายให้เขาแล้วแต่ว่าหนี้นี่คือเป็นหนี้ยืมของผู้เก่าเนาะหนี้นี่ ยืมผู้เก่าบ่
อันนี้ที่ยังเหลืออยู่แปดพันนะบ่
อ่าอ่าแม่นแม่นแม่น
บ่
ยืมคนใหม่บ่น่ะ
โดยคนละคน
คือคืออันน่ะหนี้ที่ว่า อ่าเอื้อยปิ่นปัวนี่คือเอาให้เขาเบิดแล้ว
โดย
อ๋อบัดนี้น่ะยืมใหม่ยืมคนใหม่เอ
โดย
อยืมคนใหม่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ายืมแปดพันบ่
โดย
ยังบ่ได้ใช้จักดีเลยบ่เด้อจังใด
ยังเทื่อยังบ่ทันได้ใช้ก็ก็คิดว่าคันเบิ่งอาการของแม่เอื้อยเวียงไข้แน่แล้วแบบว่าสุขภาพเพิ่นอยู่ดีมีแรงแน่น้อยหนึ่งแล้วก็ว่าสิไปหา
อืม
รับจ้างไปหาเฮ็ดเวียก
โอ้แปดพันบาทเนาะ
โดย
อ่า
ไปหาเฮ็ดเวียกใช้หนี้เพิ่น
เป็นหนี้แปดพันบาทก็เท่าใดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ได้ อ่า สองพันต่อล้านเนาะ
โดย
โอ้แพงอยู่ <laughs> ยังหลายอยู่เด้นี่เนาะอ่าหนึ่งสองสามสี่อยู่ในประมาณสามสี่ล้านสี่ล้านประมาณหกแสนนี่แหละประมาณนั้นแหละเนาะประมาณนั้น
โดย
หรือว่าประมาณสี่ล้านปลายเนาะ
โดย
ว่าตัวหาหลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นเงินนั่นน่ะเงินบาทเนาะ ยืมมาเป็นเงินบาทเลยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ๋อจังใดก็มีแต่ว่าอดเอาได้สู้เอาเนาะหาอยู่เบิ่งอาการของทางอันน่ะ
โดยถ้าสมมติว่าอาการของแม่เอื้อยเวียง เพิ่นมาแต่โรงหมอของหมอแบบว่าไข้แน่แล้วเอื้อยก็สิไปหารับจ้างใส่เอาแต่เพราะว่าตอนนี้เจ้าของนี่ก็ถามว่า เพิ่นก็เร่งบ่เพิ่นก็บ่ได้เร่งแต่มีแต่ว่าเออคันว่าจะสิไปเฮ็ดเวียกบ่หรือว่าจั่งใด ก็แล้วแต่แต่ถ้ามาอันเขาอันค่อยสิเล็งก็บ่บ่ได้เล็งแต่มีแต่ว่า
อืม
ดอกให้มันมีทุกเดือน
อืมดอกนะดอกเท่าไรดอกนะ
ดอกคำว่าเพิ่นไล่แบบว่าเพิ่นไล่เป็นเงินอันนั้นเนาะ ล้านหนึ่งต่อสิบเปอร์เซ็นต์
ล้านหนึ่งต่อสิบเปอร์เซ็นต์บ่โอ้
โดย
โดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ อ่าว่าแล้วก็มีดอกอีกนี่เนาะ
โดย
อืมยืมเงินมีดอกเนาะพ่อเนาะคำว่ามีแบบว่าอ่าพี่น้องใครแน่เด้พี่น้องเอ้ยอ่าคำว่าเป็นแบบอ่าพี่น้องของเจ้าของนี่เนาะ
โดย
แต่ว่าอันนี้คือ อ่า คือทางเจ้ากับอันอีเวียงนี่เป็นเป็นพี่น้องกันอยู่เนาะ
พี่น้องแบบ คนละแม่
คนละแม่บ่อ๋อก็ยังใครอยู่ได้ซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
เออตัวเฮาเอาซะเนาะอ่าบ่ได้ก็บ่ได้ไปใกล้เลยบ่อยู่พุ่นน่ะ
โอ้เอ้ยก็บ่ได้ไปเลย
โอ้
เพิ่นก็ เห็นก็บ่บ่ได้ทวงบ่ได้ถามหยังเอ้ยก็จนบ่อยากกล้าลมกับเพิ่นนั่นแหละ
เออ โดยโดยพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็มีแต่ว่าอดเอาเด้อเอ้ยสู้เอาเนาะอ่าเป็นกำลังใจให้
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้
เออ โดยโดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เอามีแต่แบบว่าหาเงินหาคำสิไปบ่อนเก่าเข้ามาไปก็ได้
เพิ่นคือสิเอาคนเลยแหละเอ้ยมาดนแล้วหลายๆเดือนแล้วแหละ
อืม โยเนาะพ่อพี่น้อง
ก็ว่าอาจสิ ติดต่อหาหมู่หาพวกให้สอบเวียกให้
เออ โยบางเทื่อบาง
มีแต่ถ้าเบิ่งอาการของแม่ของเอื้อยเวียงก่อน
อืม
คันสมมุติว่าเพิ่นไข้แน่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงถ้าสมมุติว่าเพิ่นบ่ส่วงบ่เซาก็ คือสิเบิดสิทธิ์เรื่องไปเฮ็ดเวียก
โอ้เช้าอยู่หรือวะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่าอยู่กับเพิ่นแล้วยามตัวเองแบบว่าตกทุกข์ได้ยากบัดมาอาศัยอยู่นำเพิ่นเนาะบัดยามเพิ่นเป็นเจ็บเป็นไข้บัดว่าตัวเองไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็
อ่า
ก็คือสิเป็นไปบ่ได้
อืมบ่คักปานใดติบ่คักในจิตในใจเนาะ
โดย โดย
อืมเอาเอาเอาซะเนาะมีแต่ว่า อ่าเงินแปดพันเนาะพ่อพี่น้องแปดพันบาทนี่ก็กันแบบว่าเออเฮาอ่าตั้งจิตตั้งใจหาหาไปหาแบบว่าอ่าบ่ห่วงหยังก็คือสิได้อยู่ดอกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหากแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังอันน่ะไปบ่ได้เนาะ อ่ายังเบิ่งอาการของทางแม่เวียงอยู่เพราะว่าเพิ่นอ่านอนอ่าพักอาศัยอยู่นำบรรดาทางเฒ่าแม่เพิ่นนั่นเนาะอืม
โดย
อ๋อจังใดก็มีแต่ว่า อดเอาเนาะหาอยู่ตัวผู้เดียวก็อดเอาสู้เอาเนาะ อ่าจะพอน้อยค่อยใจได้เด้อเนาะ <laughs> เออนั่นแหละนั่นแหละ
ขอบขอบใจหลาย
พุ่นแหละสนองพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าจังไดก็พุ่นแหละมีโอกาสอ่าเดี๋ยวทางบ่จิตเองก็สิเข้ามาอีกเทื่อแต่ว่าคืออ่าอยู่กลางเว้นนี่มาพี่เนาะกลางตอนแลงนี่เมื่อพุ่นเนาะ
ๆโดย โดย
อืมเอาเอาเอาสนองพ่อพี่น้อง เอาจังไดก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ <coughs> นั่นแหละเนาะพ่อพี่น้อง
ขอขอบใจหลายๆทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้
นั่นแหละนั่นแหละ จังไดก็อยู่ดีมีแฮงอ่ารักษาสุขภาพเจ้าของนำเนาะ <laughs> อ่าพุ่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวทางบ่จิตเองก็อ่าสิได้จบคลิปเลยเนาะพ่อพี่น้องเว้ากันมานี่ก็ถือว่าหลายพอสมควรอยู่อ่าอยู่ในเรื่องอ่าทางนาของเอ้ยเอ้ยวันเนาะ
โด ย
แม่นนี่เนาะ
แม่น
เอ้ยหวานเพิ่นอายุสามสิบปีเนาะพ่อพี่น้องบืนเพิ่นก็ได้ อ่าบืนอ่าในเรื่องการหาเงินหาคำอ่าใช้หนี้คิดว่าสิแล้วแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหาพอมาถามบัดว่า อ่าบ่ทันได้จ่ายจักกีบก็เลยต้องจำเป็นขาย ที่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยขายที่ เอาที่นี่แหละอ่าเงินค่าที่เนี่ยเอาไปให้เขาเจ้า อ่าคิดว่าขายที่ไปแล้วสิมีเงินใช้สิดอก <laughs> เอาไปซื้ออย่างอื่นสิดอกพี่น้องเอ้ยเจ็ดแปดหมื่นนี่ก็บ่ได้ธรรมดาได้เนาะแต่ว่า เพื่อเพื่อดอกมันอีกเนาะมันก็ได้เบิดแน่พี่น้องเอ้ย อ่าก็เลย อ่าน่ะ ไปใช้เขาเจ้าแล้วก็เจ้าของบ่สบายซื้อมาอีกอ่ายืมมาอีกเออ <laughs> เอาเอาจังใดก็มีแต่ว่าอ่าอดเอาเป็นกำลังใจให้เนาะเอา โอเคซะเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังสิเข้ามาใหม่เด้อโอเคเอาเอาสบายดีก่อนเนาะ
สบายด
สบายดีสบายดีก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก่อนตรงก่อนตีก็มาแล้วเนาะพ่อพี่น้อง
ี ไม่ต้องเจอเรื่อง
อ่าเอาเอาโอเคซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับ อ่าคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ผิดพลาดประการใดทางบ่จิตเองก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือเห็นนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองก็ได้อ่าถามเบิดทุกสิ่งทุกแนวแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าตามที่ว่าทางเอ้ยเพิ่นว่ามาแหละอ่าจังใดก็ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองอ่าสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หามีหยังมีหยังเนาะพ่อพี่น้องก็สามารถติดต่ออ่ามาถามไถ่บ่จิตได้ว่าอยากช่วยเหลือทางเอ้ยเพิ่นอ่าเป็นอีหยังอีหยังก็แล้วแต่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็อ่าบ่จิตเองก็พร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง